สวัสดีครับผมหมอต้นนะครับวันนี้อยู่กับคุณตุ่นนะครับคุณตุ่นมาปรึกษาผมในเรื่องของปัญหารูปหน้านะครับรู้สึกว่าใบหน้าตัวเองเนี่ย ดูไม่เรียวนะครับแล้วก็รู้สึกว่าดูเหนื่อยเหมือนพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับซึ่งปัญหาคุณตุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากในเรื่องของบริเวณหน้าแก้มที่ทำให้ volume เนี่ยหายไปแล้วเกิดการหย่อนคล้อยขึ้นมานะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะทำการปรับบริเวณ mid face กับใต้ตาเป็นจุดแรกก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เติม volume ให้เกิดการ lifting ให้คุณตุ่นเนี่ยดูสดชื่นขึ้นก่อนนะครับแล้วให้สัดส่วนของใบหน้าเนี่ยดูลงตัวมากขึ้นนะครับให้ให้เกิดการพยุงขึ้นไปก่อนนะครับหลังจากนั้นอาจจะมาดูในส่วนของรูป face กันอีกทีนึงนะครับผมจะเริ่มทำเลยนะครับแล้วเดี๋ยวดูดูว่าหลังทำผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ ด้านขวาเป็นด้านที่ผมทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเห็นได้ว่าถ้าเทียบกับด้านซ้ายเนี่ยดูสดชื่นกว่ากันเยอะเลยนะครับใต้ตาคล้ำดีขึ้นนะครับอย่างชัดเจนแล้วก็ แก้มดูลิฟต์ขึ้นทำให้ปัญหา volume loss หรือว่าปัญหาในเรื่องที่เกิดจากการหย่อนคล้อยอย่างเช่นร่องแก้มเนี่ยดีขึ้นโดยที่ยังไม่ต้องฉีดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำอีกข้างหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสองข้างเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของคุณตุ่นดีกว่าว่าระหว่างทำรู้สึกไงบ้างนะครับเป็นไงบ้างครับคุณตุ่น
ก็ตอนมาตอนแรกที่ดูก่อนที่ before after ครับด้านล่างอะครับก็จะมีเหมือนรอยลึกตรงถุงใต้ตาค่อนข้างเยอะแล้วก็มีรอยเหมือนแบบความเข้มอยู่ตอนนี้พอคุณหมอทำแล้วครับรอยลึกอะครับจะหายไปความเข้มก็จางลงแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับจางหมดนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีแบบว่ามีความเห็นความแตกต่าง
ครับ
ตั้งแต่ก่อนแล้วก็หลังทำอะครับ
ใช่ครับเพราะว่าเราก็ต้องรักษาเอกลักษณ์ไว้ด้วยนะครับบางทีเราเติมเต็มมากไปหรือว่าในผู้ชายเนี่ยเราเติมเยอะไปมันทำให้แก้มดูเยอะจนเกินไปแล้วทำให้โหนกแก้มดูใหญ่นะครับหรือว่า
ครับ อืม
ดูเป็น feminine ดูมีความเป็นผู้หญิงมากจนเกินไปเดี๋ยวก็จะขาดความมั่นใจไปก็สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเหมือนคุณตุลนะครับก็อยากปรึกษาเรื่องของรูปหน้าหรือว่าผิวหน้านะครับก็สามารถส่งรูปภาพมาหรือว่าส่งข้อความมาทาง inbox ทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับผมกับทีมงานคอยให้คำปรึกษาอยู่นะครับสำหรับวันนี้ผมกับคุณตุลขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ